โหเจนนี่ นี่คือแบบกล่องอะไรอะคือแบบดูแบบเลิศดูอลังการมากเลยวางอยู่ข้างหน้าเรา
นี่คือ special สุดๆ เพราะว่านี่คือทางเปรี้ยวปากจับมือกับทางโนบิเทอร์
อ่า อ๋อ
ปล่อยเซตสุด exclusive และเซตสุดคุ้ม มาให้ทุกคนได้แบบ
อืม
อิ่มหนำสำราญกัน อยากรู้ไหมว่าแบบข้างในอ่ะมีอะไรบ้าง
อ๋อ แต่ละกล่องคือแบบดูอลังการอยู่นะ
ใช
คือข้าง่ในจะเป็นยังไงคือแบบ
ของข้างในกล่องนี้คือตอบโจทย์สุดๆ มีประโยชน์มากๆ เสริมเติมวิตามินนะ
มีประโยชน์ยังไงคะเจนอธิบายให้ฟังหน่อยอ่า
เสริมสุขภาพ เพราะว่าข้างในนี้นะคะ มีผักเคลล่ะอาจจะคิดว่าแบบ
มี เฮ้ยผักเคล
อาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยเป็นผักเคลสดๆใส่กล่องมาให้
เอ้ย
เฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่นะมันธรรมดาไป
ทางโนบิเทอร์เนี่ยเขาอะมีโรงงานเป็นโรงงานผักใจกลางเมืองเลย
อ๋อเดี๋ยวนะเราคิดออกแล้วผักเคลที่เขาแบบกำลังฮิตอยู่ตอนนี้ใช่ปะ
ใช่ที่เขาคิดสุขภาพ
ที่แบบเขาบอกว่าเป็นราชินีแห่งผักใบเขียวอุดมไปด้วยคุณประโยชน์โปร
ใช่ โอ้โห แต่ว่าเราทำมาแปรรูปให้มันแบบทานง่ายกว่าเดิมไง
<laughs> ก็คือเซต A เราจะมีเซต A เนาะเซตนี้มาแบบน่ารักน่ารักมินิมอลแล้วก็เซตต่อไปเป็นเซตอะไรคะเซต B
ใช่ โอเค เซต B ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อืม
เป็นเซตพี่บิ๊กเบิ้มของเราค่ะอ่าเซต C เซต
แบบพิเศษ
C จัดมาเลยแน่นๆกินกันทั้งครอบครัว
สองกล้อง <laughs> คือแบบว่าแน่นแน่นแน่นจริงค่ะ
อ่ะอยากรู้หรือเปล่าว่าข้างในกล่องของแต่ละเซตมีอะไรบ้าง
อืมเซต A ก่อนเลยเนาะเดี๋ยวเปิดให้ดู Croissant Kale Cheese นะหนึ่งชิ้น แล้วก็ Bun Osaka Kale Cheese สองชิ้นนะคะ เซต A นี่ก็จะมาในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เมื่อกี้นี้บอกว่าบันหอมมาก
ขออนุญาตชิมนะคะ คือไม่ไหวแล้วมันหอม
เขาบอกว่าผักเคลเนี่ยอุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุมีประโยชน์คือลดไขมันในเส้นเลือดด้วยคือเอาจริงๆเหมาะกับสถานการณ์ในช่วงนี้จริงๆนะสองอย่าง
อืม นี่เดี๋ยวพี่จะลองชิมครัวซองดู คือ bun อะบอกเลยว่าแป้งนุ่ม นุ่มจริงนอกจากผักเคลแล้วก็ชีสเขามีเหมือนแบบเหมือนเหมือนเบคอนอะเออดีนะ
หมดเลย อุ้ย แบบ
ว่าไป เป็นไงคะครัวซองเจ๊คะ
นี่คือต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์อย่างที่แม่นี่บอกจริงๆ
มายังไงไหนเล่า
คือ มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าแบบเรากำลัง ทานผักเลย
อืม
คือมันเหมือนเป็นไส้ของขนมปังปกติมากๆแล้วหอมชีสขนมปังก็หอม
อืม
จริงๆคือแบบผักเคลคือเป็นแบบเป็น combination ที่ลงตัวมันดูกลืนกันไปหมดเลย
อืม เออเออใช่ใช่
ต่อค่ะที่เซต B ใหญ่ขึ้นมาหน่อยพิเศษขึ้นมาคือในเซต B เนี่ยเราจะประกอบไปด้วยอ่า
แทนแทนแทนแท
ครัวซองสองชิ้นและบันสี่ชิ้นค่ะได้
น เฮ้ยก็คือคุ้มนะ
หกชิ้น
หกชิ้น และเซตสี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บของเราเขาบอกว่ารักใครห่วงใคร
อ่า
ให้ทานผักเคล ชุดนี้อลังการงานสร้างมาก คือทั้งกล่องเนี้ยในมือนั้นนี่ ครัวซองเคลชีสทั้งหมด สี่ ชิ้น แล้วอันนั้นคือ
แล้วก็กล่องเล็กนี่คือ bun โอซาก้า kale cheese มีหกชิ้นแน
อ่า โอ่้อลังการมากเซตเซตนี้เซตสี่เนาะ
เยอะมาก
ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สิบเก้าบาท
แพ็กเกจนี่ก็คือดูมินิมอลทำเป็นของฝากได้
อืม ได้ใช่ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรงี้ให้สุขภาพส่งมอบสุขภาพดีให้กันนะ
ใช่ โอ้จริง
นอกจากเซ็ตสุดคุ้มแล้วค่ะเรายังมีเซ็ต exclusive เฉพาะเปรี้ยวปากเท่านั้น
โห นี่มัน Exclusive ใน Exclusive อีกทีนึงนี่หว่า
ถูก นั่นคือเซตนี้ผักเคลเซต exclusive เฉพาะเปรี้ยวปากนั่นคือราเมงผักเคลนะคะมีทั้งหมดห้าก้อนด้วยกันมาในราคาเท่าไหร่รู้ไหมแนนนี่
เท่าไหร่คะเจน
สองร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
สองร้อยหกสิบเก้าบาทเอ้ยสีดีสีดีสีน่ากินเนาะดูมีความแบบ
สีแบบสดอ่ะ
คือดูจากสีแล้วอ่ะเจน คือดูแบบว่าได้รับประโยชน์จากผักเคลแน่นอน ดูมีประโยชน์ดูดูใช่คลอโรฟิล
อ๋อคอลลาฟงคอลลาฟิลเนาะ
ก็เลยแอบไปทำเมนูมาแล้ว
อ่าอะไร
เดี๋ยวพูดไปไม่เห็นภาพ นี่จ้า เมนูนี้เรียกว่า ราเมงผักเคลต้มยำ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 แน่นแน่น
เครื่องแน่นๆคือปกติอะถ้าเราทำกันเนาะเราก็ทำเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถูกไหมแต่อันนี้คือเพิ่มคุณประโยชน์สารอาหารเข้าไป
ใช
เราใช้เป็นผักเคล
่ เส้นราเมง
เออ
เนี่ยเส้นเขาเหนียวนุ่มดีจริงๆนะคะเจน
อ่านี่ไงเขาทำมาจากนี่จ้าผักเคลนี้เลยจ้าสดๆค่ะ
ดีมาก เฮ้ย อันนี้แบบสด
ใช่อันนี้คือทาง noBitter นะคะเขาเก็บเกี่ยววันต่อวันรับรองว่าสดใหม่แน่นอนแล้วนอกจากตัวผักเคลนี้แล้วนะคะเนี่ยตัวเนี่ยตัว bun ต่างๆครัวซองต่างๆเนี่ยเขาก็ยังทำวันต่อวันอีกด้วยอ่ารับรองว่าของที่คุณได้ไปเนี่ยสดใหม่แน่นอน
เฮ้ย พูดมาขนาดนี้แล้วเจนคะวิธีสั่งนี่คือยังไงนี่อยากกดสั่งแล้วค่ะตอนนี้
อ่าได้เลยเซตต่างๆที่เราพูดถึงเซตสุดคุ้มเซต
จ้ะ
exclusive ต่างๆนี้นะคะก็คือเป็นสินค้า pre-order นะคะอาสามารถเข้าที่ไลน์
อ่า
Shopping นะคะ search คำว่าเปรี้ยวปากเลยนั้นๆก็จะมีสินค้าให้ท่านเลือกหลากหลายมากเลยหรือว่าจะคุยกับแอดมินเราก็ได้สแกน
อ่ะ
คิว อาร์ Code เลยค่ะสั่งของได้เลยแอดมินพร้อมตอบรับออเดอร์ทุกท่านเลย
พร้อมมา standby รอ
สงสัยสินค้าอะไรสามารถถามได้เลยค่ะอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code กันนะคะจะได้ไม่พลาดสิทธิพิเศษต่างๆสแกนเลยสแกนเลยตอนนี้เลยค่ะทุกคนมีของมาแจกอีกแล้วจ้า
อืม เอาพิเศษ จ้า
ตั้งตารอตั้งตาคอยกันไว้ค่ะผู้โชคดีสิบท่านที่ ทำถูกกติกานะคะจะได้รับผักเคลไปเลยเมื่อกี้ผักเคลเรา
อันไหน อันนี้ใช่ปะ
สดๆของเราแบบนี้รับไปเลยอ่า
เฮ้ย ดีนะ อย่าลืมนะคะทุกคนง่ายมากๆ
ใช่รับไปเลย
รับเลย